แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงเตรียมความพร้อมก่อนเปิดฤดูกาลที่สนามเมเรฟิลด์สเตเดียมและคว้าชัยชนะเหนือเรนเจอร์ 2-0 จากการทำประตูของอามัด ดิยัลโลและโจฮูกิลในครึ่งแรกและครึ่งหลังตามลำดับ เกมกระชับมิตรครั้งนี้ยังเป็นการเปิดตัวเลนี่โยโรนักเตะที่เพิ่งเซ็นสัญญามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ซึ่งย้ายมาจากลินเมื่อต้นสัปดาห์ด้วย เซนเตอร์แบ็กวัย 18 ปี ลงเล่นเพียงแค่ 45 นาที แต่เขาได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถของเขาด้วยการผ่านบอลแม่นยำถึง 92% โดยชนะการแท็กเกิลและการดวลได้ 100% นักเตะชาวฝรั่งเศสเพิ่งอยู่กับทีมมาได้ไม่ถึง 3 วัน แต่เขาก็ได้แสดงให้เห็นคุณภาพแล้ว ทั้งระยะการผ่านบอลและทักษะในการป้องกัน การทัวร์พรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกาน่าจะช่วยให้เขาปรับตัวเข้ากับรูปแบบการเล่นของผู้จัดการทีมได้ดีขึ้น ก่อนที่จะเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ และโยโรก็บอกว่ามันน่าเหลือเชื่อที่ได้ลงเล่นนัดแรกให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมที่เอาชนะเรนเจอร์ทีมจากสกอตแลนด์ 2-0 ในเกมกระชับมิตรช่วงปรีซีซั่น มันน่าเหลือเชื่อมาก โยโรกล่าวกับ MUTV ทีมเล่นได้ดี ผมพอใจกับฟอร์มของตัวเอง ผมหวังว่าเราจะรักษาฟอร์มแบบนี้ต่อไป เพื่อนร่วมทีมช่วยผมมาก ทีมงานก็ทำให้ผมรู้สึกสบายใจ ในสนามเราเป็นหนึ่งเดียวกัน ดังนั้นมันจึงดีมากสำหรับผม สำหรับผมแล้ว มันไม่ใช่สนามของเรนเจอร์ แต่เป็นสนามของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แฟนๆ อยู่ทุกที่ พวกเขาดีกับเราจริงๆ แน่นอนว่าพวกเขาอยู่ที่นี่ มันสำคัญมากจริงๆ ดังนั้นขอขอบคุณแฟนๆ หวังว่าจะได้พบคุณที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเร็วๆนี้ ตอนนี้พวกเราจะไปอเมริกาเพื่อลงแข่งขัน 3 นัด ทีมจะทุ่มสุดตัวเพื่อคว้าชัยชนะ